สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นแบบแรนดอมวันนี้หัวข้อของเรานะคะ ใครกำลังแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ อ่านพลังงานหน้าไพ่จนหมดสำรับนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่อง สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาได้ ขอบคุณที่พร้อมโอนนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ เปิดดวงความรักนะคะ ตลอดชีวิตเลย แล้วก็ดูดวงความรักนะคะ ใน 1-6 เดือน ใน 30 นาทีนะคะ ที่เราคุยกัน นะคะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะ 30 นาทีนี้เราก็จะถามได้ทุกเรื่องนะคะ การงานการเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราดูให้ทั้งหมดเลยถ้าคุณถามนะคะ ภายใน 30 นาที จองคิว VIP นะคะ 990 บาท โอนยอดก่อน 17.00 น.นะ สามารถนะคะ ได้คิวนะคะ 1-2 วันนะคะ เราก็จะนัดเวลากัน ถ้าเกิดว่าคิว 599 บาทนะคะ สิ้นเดือนสิงหาหรือต้นเดือนกันยานะคะ ประมาณนี้ เลขมงคลเสริมดวงการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ อันนี้คือดีมากๆเลยหมอบอกเลยนะคะ ส่วนใหญ่ใครที่ได้ไปเนี่ยนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องความรัก เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ขอบคุณนะคะที่ฟังการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ ใครกำลังแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะ คนคนนี้นะคะเขาบอกว่า คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่อยากจะไปต่อแล้ว คุณถอยออกมา คุณถอยออกมา คุณกลับมารักตัวเอง คุณกลับมามองเห็นคุณค่าตัวเองนะคะ คนคนนี้กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังเสียดายคุณ แล้วก็มองเห็นคุณค่าคุณอย่างมากๆนะคะ คนคนนี้นะคะ มี energy เป็นคนที่หน้าตาดี เคยคบหาดูใจกับคุณนะคะ ตอนนี้อยู่ในกำลังที่อยู่ในขั้นตอนที่เป็นเหมือนคนที่คุณถอยออกมาแล้ว หรือกำลังมีปัญหานะคะ เขารู้สึกเหมือนว่า คนคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ดูมั่นคงทางการเงินนะคะ แล้วก็จะดูเหมือนเป็นคนพูดตรงๆด้วย เขานะคะ คนคนนี้นะกำลังคิดถึงคุณอยู่ มี energy พลังงานของดาวศุกร์ที่โดดเด่น อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี รูปร่างหน้าตาดี มีเสน่ห์มากๆก็ได้เช่นกันนะคะ ชอบทำงานด้านการลงทุน มีความมั่นคงทางการเงินอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ฐานะดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มาดูต่อนะ ใครกำลังแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ นะคะ ในการติดต่อสื่อสารนะคะ เขากับคุณนะคะ มีความสุข อาจจะคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ หรือเคยเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์ทาง Facebook ก็ได้นะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้นะคะ ชอบมีความสุขอยู่ในท่ามกลางผู้คน อาจจะชอบจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ดื่มกินสังสรรค์นะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นิสัยเขานะคะ อยู่ห่างไกลกับคุณนะคะ อยู่ห่างไกลกับคุณ คนคนนี้เขาบอกว่าเขากำลังคิดพิจารณาที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ อยากเจอเนื้อคู่นะคะ นะ อยากพบอยากเจออยากติดต่อสื่อสารหรืออยากเดินทางไกลนะคะ เพื่อทำไมคะตามหาความรักที่มีความสุข ตามหารักแท้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านปลายชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณต่างประเทศต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เช่นกันนะคะ เขาบอกว่าเขากำลังคิดพิจารณาทบทวนความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งว่าตัวคุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่ใช่ไหมนะคะ เขากำลังรู้สึกแบบนี้นะคะ ในการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้เขา พิจารณาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ว่าเขาจะมี power มากพอไหม ในการพูดคุยติดต่อสื่อสารทางออนไลน์นี้จะทำให้เขากับคุณนะคะ ตัดสินใจใช้ชีวิตเป็นความรักได้ไหม มันเหมือนอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกตัวตนที่แท้จริงของเขาให้คุณได้รับทราบ หรือตัวคุณเขาอาจอยากจะมอง เขาอาจยังมองไม่ออก หรือบางคนอาจจะยังไม่ได้พบเจอกันก็ได้เช่นกันนะคะ ยังไม่ได้มีการเดินทางมานะคะ เขาบอกว่าตอนนี้มันมีแรงดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ การตื่นรู้ของความรักความรู้สึกนะคะ เขาคิดว่าความรู้สึกที่เขามีมันเหมือนว่าคุณ เขาอยากติดต่อสื่อสารถึงคุณอีก คุณอาจจะเป็นเนื้อคู่ของเขาก็ได้ในความรู้สึกของเขาที่มันมีอะไรเหมือนเชื่อมโยงติดต่อสื่อสารถึงกันนะคะ เวลาที่ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ เขารู้สึกไม่มีความสุขนะคะ กำลังตัดสินใจอยากส่งข้อความข่าวสาร เขาก็อาจจะมองคุณไม่ออกเช่นกันว่าตัวคุณคิดอะไรอย่างไรนะคะ หมอเชื่อว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เจอกันมากกว่านะคะ อาจจะยังไม่ได้เจอกำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กำลังตัดสินใจนะคะ กำลังตัดสินใจ แล้วก็ ทำอย่างไรให้ทำไมคะ ให้ความรักครั้งนี้ถึงแม้จะอยู่ไกลนะคะ การให้และได้รับที่เท่าเทียมกัน และมีความเข้าใจที่ถูกต้อง เขาอยากเข้าใจคุณที่ถูกต้องและก็ชัดเจนให้มากกว่านี้นะคะ เขากำลังจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเกี่ยวกับ เอกสารกฎหมาย ทนายความหรือนะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางวีซ่าพาสปอร์ตอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ไพ่ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ The Sun นะคะ Success Happiness ก็คือมันเหมือนว่าเป็นการเริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกมีความสุขทำให้เขายิ้มได้หัวใจเขาอบอุ่นมีความรักมีความสุขถึงแม้มันจะเป็นความสุขนะคะ ในอดีตนะตอนนี้เขารู้สึกแบบนั้นว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรที่เขาอยากจะให้มันประสบความสำเร็จนะคะไปถึงวันที่สร้างความมั่นคง ถึงวันที่ ได้แต่งงานด้วยกันถึงวันที่เขาและคุณได้พบเจอหรือ ได้พบเจอตัวเป็นๆหรือได้พบเจอหน้ากันนะคะอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างถึงการเริ่มต้นใหม่การแต่งงานการอยู่ด้วยกันการพบเจอนะคะอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะทำนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ เขากำลังนะคะใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะดู Energy มีพลังงานของ ชาวราศีตุลนะคะไม่รู้ว่า เป็นคนที่นะรับราชการไหมหรือ เป็นคนที่หน้าตาดีพลังงานเดอะซันนะคะ มีคนนะคะเข้ามาให้เขาเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าเขาต้องใช้ความพยายามในการคัดเลือกหรือนะคะเขา อยากจะเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะที่เป็นความรักที่เป็นเนื้อคู่ของเขาจริงๆนะคะเขาจะต้องพยายาม มันเหมือนว่าเขาอยู่ในขั้นตอนที่คิดพิจารณาว่าเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งที่เป็นความรัก แต่มันมีสิทธิ์แนวโน้มว่านะคะสามถ้วยกับเดอะซันนะคะคุณนะคะเป็นความสุขของเขาเวลาเขาคุยแล้วรู้สึกสนุกมีความสุขเบิกบานใจนะคะเดอะซันคุณก็ยังเป็นคนแรกๆนะคะเป็นคนเหมือนว่าเป็นคนที่หนึ่งแหละในใจเขาที่เขาทำให้ที่เหมือนว่าถ้ามีตัวเลือกหรือคุยหลายคนหรือเขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบใครสักคนหรือแต่งงานคุณก็อาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆล่ะค่ะที่เขานึกถึงที่อยากจะมีความมั่นคงหรือที่อยากจะพยายามที่อยากจะเดินทางมาหาที่อยากจะ action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะ เขาบอกว่า ในการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คนคนนี้นะคะ ชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์นะคะ กำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างบางครั้งมันเหมือนมีความขัดแย้งหรือไม่เข้าใจกันในการพูดคุยอาจจะคนละภาษานะคะคนละศาสนาวัฒนธรรมนะคะยัง ไม่ได้เรียนรู้อะไรกันมากนะคะคนคนนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่เก่งนะคะอยู่ในขั้นตอนของการรอคอยนะคะหยุดรอคอยเพื่อทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างสองสิ่งสองอย่างนะคะหรือนะคะปรับความเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงการคุยการติดต่อสื่อสารนะคะจะไปต่อข้างหน้านะคะหรืออะไรบางอย่างที่มันยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ การรอคอยที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะที่จะพบเจอกันหรือสร้างความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาความมั่นคงไปในอนาคตด้านทรัพย์สินเงินทองธุรกิจนะคะผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในอนาคตในการเชื่อมโยงในการติดต่อสื่อสารครั้งนี้นะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนคิดวิเคราะห์ที่จะติดต่อสื่อสารมาอีกครั้งนะคะเพื่อจะจริงจังหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะมีพลังงาน energy ของคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะนะความสัมพันธ์นะคะเป็นแบบ ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบว่ายังไม่ commitment ความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์นะคะความสัมพันธ์ทางด้านออนไลน์นะคะคนที่อายุน้อยกว่านะคะคุณผู้หญิงนะคะคนที่อายุน้อยกว่าเขาบอกว่าตอนนี้มันเหมือนสถานการณ์ที่ กำลังดูคุยคุยอยู่นะคะ เขากำลัง อยากจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือมันเหมือนมีอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างนะคะสำหรับเขากับคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่าใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่ เขาบอกว่าตัวเขามี energy พลังงานที่ดูน้อยกว่าคุณเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองนะคะเขาอยากให้ความเปลี่ยนแปลงนี้นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเขาอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในอนาคตนะคะ บอกว่าเขาอยากมี power มากกว่านี้นะคะคนคนนี้ที่อายุน้อยกว่าคุณนะราศี <coughs> ธนูนะคะความรักความสัมพันธ์เหมือนว่าตัวคุณมีวัยวุฒิคุณวุฒิที่มากกว่าเขานะคะ อยากจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนเขาอยากจะมาหาคุณอยากจะเดินทางมาหานะคะมันมีความอึดอัด ตอนนี้เขาบอกว่าเขามีความอึดอัดเขาอยากจะเดินทางมาหาหรือเขาอยากจะมาหาไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อึดอัดกับปัญหาที่เขากำลังเจออยู่นะคะ อาจจะอยู่ไกลหรืออะไรแบบนี้อยากจะเดินทางมาหาจะได้เรียนรู้กันนะคะและกันและกันนั่นเองนะคะ คนคนนี้ที่อายุน้อยกว่านะคะมันเหมือนว่าเขาบอกว่านะมันเป็น energy ที่ อาจจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงครอบครัวหรือ <coughs> วัตถุเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ในนี้ยังมีความรัก ยังมีความรักอยู่นะคะยังมีความรักอยู่เขาอยากจะเจอคุณเขาอยากจะเดินทางมาหามาเจอนะคะเพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงหรือได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้มากกว่านี้นะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้กำลังคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมันมีไพ่หมอดูขึ้นมา ใครบางคนนะคะที่กำลังคบคนอายุน้อยอยู่อาจจะมีการวางแผนด้านการลงทุนหรือเปล่าหรือพูดเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะหรือเขาอาจจะอยากจะเดินทางมาหาคุณถ้าเกิดว่าคิดว่าคนคนนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่นะคะจะมา มาจริงจังมาจริงใจหรือชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเช็คดวงความรักส่วนบุคคลได้นะคะเป็นไพ่หมอดูนะคะ The Lover นะคะหรือตัวคุณอาจจะคบใครบางคน2คนนะคะก็ลองดูว่าคนที่1หรือคนที่2คนไหนสามารถนะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ในอนาคตนะคะมีการติดต่อสื่อสารที่ดีที่หวานๆนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณนะคะการตัดสินใจที่คุณจะต้องเลือก คนอายุน้อยกว่าคนนี้ที่ทำไมคะน่าจะกำลังคิดหรือคิดถึงคุณอยู่กำลังแอบรักคุณอยู่นะคะ ขอดูต่อ ความรู้สึกนะคะเขากับคุณสถานการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงขั้นตอนการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่ห่างไกลอยู่ระหว่างตัวเลือกทางเลือกทางแยกสองสิ่งสองอย่างนะคะมีความรู้สึกดีๆวันนี้เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะมีความเสียใจอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคำพูดหรือการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง Three of Swords นะคะรักสามเศร้าเราสองสามคนนะคะสองอย่างนี่ใครคุยสองคนนะคะหรืออยู่ห่างไกลนะคะความรักความรู้สึกนะคะที่มีเยอะนะคะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่ามีพลังงาน energy อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันนะคะความรักอยู่ในห้วงฝันจินตนาการหรืออะไรนะหรือของอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือของฝันหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขานะคิดไว้ว่าอยากจะซื้อหรืออยากจะหาซื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นของฝันให้คุณเมื่อเขาอาจอยากจะเดินทางมาหาคุณหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากจะทำนะคะ อยากจะเดินทางมาหานะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนมีเรื่องเครียดวิตกกังวลอะไรบางอย่างสถานการณ์ที่มีปัญหา อาจจะนะคะเรื่องเงินไหมเรื่องการเดินทางเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้นะคะ The Hermit นะอาจจะเงียบไปมีพลังงานราศีกรกฎและก็ราศีกันขึ้นมานะคะ ใครกำลังแอบรักและแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาบอกว่า Ten of Cups นะคะคุณยังเป็นความสุขของเขานะคะถึงแม้จะอยู่ห่างไกลเขาก็อยากจะพยายามจะติดต่อสื่อสารอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปได้การอยู่ไกลหรือไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารทำให้เขารู้สึกเหงานะคะอยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์การอยู่ไกลทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความรักความอบอุ่นนะคะอยู่ในขั้นตอนของการรอคอยที่จะ action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะสถานการณ์นะ เอาละค่ะ มาดูกันว่านะคะ มีราศีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเปิดราศีหน่อยนะคะ ใครกำลังแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ พลังงาน 12 ราศีนี้อาจจะเป็นของคุณคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็แปลว่ามีคน คิดถึงแอบรักหรือแอบคิดถึงคุณอยู่เรื่องเล่าที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นี้นะคะ หรือ ไพ่ที่จะเปิดนี้นะคะ 12 ราศีอาจจะเป็นของเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นทั้งของเขาและของคุณก็ได้เช่นกันเดี๋ยวเราจะเปิด 5 ใบ ราศีพิจิกนะคะ คนเกิดวันเสาร์ เลข 8 เลข 19 เลข 1 นะคะ ราศีเมษ ดาวพลูโตนะคะ เลข 22 แล้วก็ คนเกิดวันอังคารนะคะ เลขที่ 17 นะคะ น่าจะประมาณนี้ คนที่อยู่ไกลมากๆนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาความรักความสัมพันธ์มันดูไม่ง่ายเลยนะคะ บางคนอาจจะเป็นต่างชาติและก็อาจจะยังไม่ได้เจอกันก็ได้เช่นกันนะคะ Energy พลังงานของไพ่บอกแบบนั้นนะคะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้รอคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ